มื้อนี้ไปย่างเลาะข้าวว่า พอเกี่ยวไปไปเห็นบวกน้อยน้อยพี่น้อง ปลาบ่อนยิบยับยิบยับอยู่เนาะจ้ะเนาะ <laughs> สวัสดีจ้า มื้อนี้อ้อมช้อยบ้านนาสิพาไปสอนบวก บวกน้อยๆดอกพี่น้อง แต่ว่าเป็นรูปมีปลาน้อยบ่อนน่ะนะ อ้อมช้อยก็เลยไปสอนเบิ่งว่าห่าเที่ยได้ปลาซิวพอสิไปหมกซั้นเดะ มาเบิ่งเด้อ มาเบิ่งนำกันพี่น้องว่าสิได้ปลาอิหยังแหน่ สิได้กินบ่รึสิได้ปล่อย
ปลาน้อยปลาดุกน้อย เอาไปเลือกอยู่ในบ้านพุ่น ฝนสิตกค่ำปลาซิวปลาดุกน้อยได้ปลาคอน้อยนำโอ้ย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 มันสิเต้นออก <laughs> บวกน้ำโอ้ยปลาเค็งหน่อยหลายคัก ได้ปลาหน่อยไปปล่อย ปลาจี้เดือดหน่อย ปลาคอหน่อย ปลาเข็งหน่อยบักหลายเลย ปลาเข็งหน่อย ปลาหมอนั่นแหละ <laughs> ไปสอนอยู่บวกมากเว้ย ให้ขีดตมบ่ <laughs> ไปสอนบวกมา เบิ่งมาเลือกเบิ่งกันนะ ว่าสิมีอัน พอได้หมกบ่ เทกัน เนี่ย อู้ ปลาคอหน่อย เฮ็ดปลาคอหน่อยอยู่ ปล่อยปลาคอหน่อยก็บ่แม่นแนวล่ะไปกินปลาหน่อยหมด เบิ่งว่าสิ สิได้ปลาอิหยังแหน่ บวกน้อยๆ <laughs> ได้ปลาคอน้อย แต่ปลาคอน้อยแต่เฮาไปปล่อยนี่ ลงสานี่เพิ่นสิกินปลาน้อยหมดเด้ นี่ นี่เอาไปปล่อย เอาไปปล่อยอยู่สาได้อยู่ <laughs> มีฮอดอันเบิ่งมันเหี่ยออกมา ฮวกลูกออดเอาปล่อยใส่ เอาปล่อยใส่กับหอยเลยนี่ ปลาดุก อ้อมช้อยอ้อมช้อยสิปล่อยใส่นี่ถิ่มปุ๊กย่านฮะ มื้อวานมื้อก่อนได้มา แต่อันจังซี่น่ะหมกได้อยู่เนาะ ปลาซิวนี่แหม อันนี้ก็ปล่อยได้เด้นี่ หอย แยกหอยก่อน เนี่ยไป นี่แม่ปลาน้อยๆนี่เต็มอยู่นี่ ปลาหมอเด้นี่พี่น้อง ปลาหมอปลาเข็งหน่อยอะจ้ะ เอาไปปล่อยสาเนาะถ้าบ่มีปลาคอนี่ รอดหมดเลยเด้นี่นี่ รอดหมดเลยเด้ถ้าบ่มีปลาคอน่ะ อ้อมชายสิเอา อ้อมชายสิเอาถิ่มลงนี่ดอก สิเอาปล่อยลงอัน นี่จ้ะสิเอาปล่อยลงนี่หมดเลย ฟ้าเอาไปปล่อยกันดอกพี่น้องเอาหอยหาเลือกหอยถิ่มเพราะว่าเดี๋ยวมันสิไปอัน ผสมกับอัน มันสิไปผสมผสมกับอัน หอยเชอรี่สีทองเฮา โอ้ยถ้าสิเอาไปเทกะยัน มีหมกหอยปนเนาะ ก็สิได้เลือกคือเก่าล่ะเว้ย เลือกทีละตัวคือเก่าล่ะตัวใดรอด น้อยโพด <laughs> พอคันสิเอาไปเทเลยเดี๋ยวสิมีอันหอยตัวน้อยๆที่เฮาเหลียวบ่เห็นแม่จ้ะอืม เดี๋ยวมันสิไปปนกันกับ เชอรี่สีทอง ว่ามันสิได้ <coughs> ว่ามันสิได้ปลาซิวหลายๆ สิไปหมกกันเด้ อันนี้มันละได้หน่อยๆนึงตัวนี้ ได้ปลาซิววางหาหกตัวนี่ล่ะ <laughs> นอกนั้นมีแต่อัน ปลาเข็งหน่อย <coughs> หัว มื้อวานมื้อก่อนอมชอยเฮ็ดอีกบวกหนึ่งได้ปลาดุก ปลาดุกน้อยบักหลายเลยอมชอยก็เอาปล่อยไว้ในนี่ล่ะ บ่อหอยนี่ล่ะ โอ้เอาไปปล่อยไว้บ่อกบ พี่น้อง เพราะว่า บ่อกบนั่นบ่ได้เลี้ยงหอย แม่นแม่นแม่นจ้ะ เนี่ยปล่อยนี่เลย เอา ให้เพิ่นรอดอยู่ในหันละ เออ แม่นแม่นแม่น เพราะว่าอัน ถ้าเฮาเลือกโดนหลาย เลือกโดนหลายปลาอั่นมันสิเหงา มันสิบ่รอด ปล่อยอัน อันปลาคอนี่ก็พอกระเทือน พอกระเทือนตัวเดียวก็สิเอา ปลาคอเอาปล่อยใส่นี่ไปยัง บ่อกบ <laughs> อมชายสิเอากบอัน พ่อพันธุ์ใหญ่มาหั่น เดี๋ยวถามมาเบิ่งว่า มันสิรอดบ่หรือว่า มันแต่ว่ามื้อวานหลงเอาปลาคอน้อยใส่ตัวหนึ่งเด้ ถ้ารอดก็สิกินปลาน้อยหมดอีกละ อันนี้ก็เป็น เป็นอาหารซะ เออ เรียบร้อย <laughs> ได้บ่ได้กินซ้ำพี่น้อง ถ้าเบิ่งความคืบหน้าเด้อ ยามเช้าอ้อมช้อยก็เอาอั่นอาหารปลาดุกให้เพิ่นอยู่